สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงชวนเพื่อน รีแอค นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเนทก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวง Girl Group T-pop น้องใหม่นะครับ จากทางค่าย 411 Music นะครับผม ซึ่งมีชื่อวงว่า AR3NA นะครับ โดยภายในวงนะครับประกอบไปด้วยสมาชิกทั้ง 3 คนนะครับ คนแรกเลยก็คือน้องเชอแตมนะครับ อายุ 18 ปีนะครับผม เคยมีประสบการณ์ในการฝึกเป็น trainee ที่เกาหลีมาแล้วมากกว่า 2 ปีนะครับ คนต่อมานะครับก็คือน้องพิมพ์นะครับผม อายุ 16 ปี เป็นเด็กไทยนะครับผม และคนสุดท้ายก็คือน้องมินซอนะครับ อายุ 15 ปีนะครับ เป็นคนสัญชาติเกาหลีนะครับผม โดยทั้ง 3 คนนะครับได้ทำการฝึกในระยะเวลาประมาณ 2 ปีกว่านะครับผม กว่าจะมาเป็น AR3NA ได้นะครับ และวันนี้นะครับทั้ง 3 คนได้เดบิวต์เรียบร้อยแล้วนะครับกับเพลง Come Get It Now นะครับผม ซึ่ง MV จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยครับผม โอ้สีสวยแสงสวยอะ สวยอ่ะ โอ้สวยอ่ะ MV สวยเนาะ โอ้ยเพลงดีเพลงดีนะเนี่ย โอ้ยเพลงดีมาก มินซอของเรา เฮ้ยภาษาเกาหลี เอ๊ะ ภาษาเกาหลีหรือภาษาจีนอ่ะ อ่าสวยๆ costume ก็โอเคอยู่นะอู้ makeup สวยมาก อู้ฉากสวยอ่ะ โอ้น้อง ร้องไทยชัดมาก อ๋อเป็น beat drop ลงไป เอออุ้ยแสงสวยอ่ะ เออ international มาก เฮ้ยเล่นวอลเลย์แล้ว โอ้โหสวยมากลุคนี้สวยมาก โหโอ้โห สวยมาก เสือนางน่ารักอ่ะ เออจะรักจะเกลียดก็ปล่อยให้มันผ่านไปเลยตามที่ต้องการ สวยมาก หุ่นดีมาก เชื่อแตม เออยิงปืนว่ะ โอ้เพลงดีมากเลยอ่ะ แค่อ้าวไม่ใช่ โอ้ยการเรียงลำดับเพลงแบบแปลกใหม่มากเลยนะ
Come get it now.
เออ
Don't let it down.
โอ้ยมีสวยเนาะ เป็น Girl Crush ครับนี่เลมอรี่ สปอร์ตสาว sport girl โอ้เพลงดีเพลงดีเพลงดีมาก พิมพ์สวยอ่ะ โอ้ มีแบบตื้อตอนท้ายแบบตกใจ โอเคครับทุกคน อยากจะบอกว่าดี ดีมากๆ นี่คืออีกวงหนึ่งที่เป็นความหวังของ T-Pop ไทยเลยนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกัน support สนับสนุนสาวๆกันเยอะๆนะครับผมเข้าไปชม MV กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับถ้าใครอยากให้ทำ คลิป reaction เพลงไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิป react ให้กับทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย Come get it now.